สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีขนมถ้วยฟู ตัวนี้ทำง่ายอีกแล้วนะคะ ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีค่ะ จะได้ขนมถ้วยฟูที่นุ่มๆแบบนี้ ก่อนอื่นเราก็เอาแบบสะดวกนะคะ ซื้อเป็นถุงๆมาเลย อันนี้ฟักทองนะคะ น้ำฟักทอง เราก็ผสมกับน้ำตาล งาดำก็ผสมกับน้ำตาลแยกกันเอาไว้แล้วเราก็คนจนน้ำตาลละลายทั้งสองสูตรเลยนะคะ จากนั้นเราก็ใส่แป้งเค้กนะคะ แป้งสาลีเค้กใส่ลงไป แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ อันนี้ไม่ต้องตีไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ คนให้เขาเข้ากันอย่างเดียว เมื่อเข้ากันดีก็ใส่น้ำมันพืชไป 2 ช้อนชานะคะ ถ้าเรารู้สึกว่ามันแห้งไปนิด เราก็ข้นไปหน่อย เราก็เติมน้ำลงไปเพิ่มได้นะคะ ขอให้มันไม่ต้องข้นมากค่ะ งาดำก็เช่นกันนะคะ อัตราส่วนก็เท่ากันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นงาดำและฟักทองแบบไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ เราก็จะมาใส่น้ำตาลเพิ่ม ถ้าซื้อแบบที่หวานหวานมากแล้ว เราก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลเพิ่มนะคะ แต่ที่บ้านจะสั่งงาดำฟักทองแบบไม่ใส่น้ำตาลก็ต้องมาเพิ่มน้ำตาลเอาค่ะ ได้แล้วนะคะ ข้นประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็เอาเตรียมถ้วยก่อนเลย ถ้วยนี้เราทาน้ำมันบางๆนะคะ เมื่อเตรียมถ้วยเสร็จแล้ว เราก็มาใส่ผงฟูอันดับสุดท้ายเลยนะคะ อย่างละ1ช้อนชา แล้วเราก็คนส่วนผสมให้ผงฟู ทั่วๆเป็นเนื้อเดียวกันกับแป้งเลยนะคะ คนอย่างเดียว สูตรนี้คนอย่างเดียว ก็จะได้ข้นประมาณนี้นะคะเพื่อน อันนี้ต้องใช้ดูด้วยสายตาเอานะคะ เพราะว่าน้ำฟักทองแต่ละเจ้าก็อาจจะความเข้มข้นต่างกันนิดนึง พยายามใส่ให้เตะให้หมด จริงๆแล้วเราต้องนึ่งซึ้งนึ่งก่อนที่เราจะมาผสมส่วนผสมของขนมนะคะ นึ่งตั้งเตารอเลย พอขนมเราผสมเสร็จเราก็สามารถนึ่งได้เลย ไม่ต้องพักแป้งนะคะ นึ่ง 15 นาทีไฟแรงค่ะ สูตรนี้ง่ายมาก ขนมก็อร่อย ง่ายตรงที่เราก็สามารถไปซื้อน้ำฟักทอง น้ำข้าวโพด หรือน้ำงาดำเนี่ยแหละค่ะ มีอะไรเราก็มาผสมเอา ข้นไปก็เราก็แก้ได้นะคะ คือเพิ่มน้ำนิดนึง ค่อยๆเพิ่ม ได้แล้วขนมสุกแล้ว อันนี้จะเห็นว่าส่วนของงาดำจะฟูน้อยกว่าฟักทองนะคะ เหตุเพราะฟักทองเขามีเนื้อ ส่วนงาดำนี่ค่อนข้างจะหนัก งาเขาจะแห้งกว่า แต่รสชาตินี่ก็ไม่แพ้กันเลยนะคะ งาดำนี่หอมมาก อาจจะเนื้อแน่นกว่าฟักทองหน่อยหนึ่ง ฟักทองนี่จะนุ่มกว่า นุ่มด้วยเพราะมีเนื้อฟักทองนะคะ เพื่อนๆก็ลองทำดูได้ ทำง่าย สามารถเปลี่ยนเป็นเผือก มีเผือกก็ทำเผือก มีน้ำข้าวโพดก็ได้ นุ่มมาก ก่อนอื่นก็ต้องเตรียมทุกอย่างเลยนะคะ ตั้งเตารอเลย เตานึ่งรอก่อนเลย จากนั้นเราก็คนส่วนผสมเรียบร้อย ก็พร้อมนึ่งได้เลย ไม่ต้องพักแป้งนะคะ สูตรนี้ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ